ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย คำว่าพระโยคาวจร ก็หมายถึงว่าทั้งพระ ทั้งเณรทั้งฆราวาสที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน ตอนนี้ไปก็จะขอแนะนำในการเจริญปฏิบัติพระกรรมฐาน คำว่ากรรมฐานรวมทั้งสมถะและวิปัสสนาญาณ ก่อนที่บรรดาทุกท่านจะทำอย่างอื่นทั้งหมด อันดับแรกขอทุกคน จงตั้งใจเอาสร้างความชนะนิวรณ์ให้เกิดขึ้น ถือว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรณ์ เพราะว่านิวรณ์นี่เป็นตัวสำคัญมาก ถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้ สมาธิก็ไม่เกิด คำว่านิวรณ์ ตามพระไตรปิฎก ท่านแปลว่า เป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นี่การเจริญพระกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อม ถ้าหากว่าบังเอิญมีนิวรณ์เข้ามาแทรกใจอย่างใดอย่างหนึ่ง เวลานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าไร้ปัญญาเสียอย่างเดียว การเจริญสมาธิไม่มีผล ก็อยากขอพูดถึงชื่อนิวรณ์ห้าอย่างให้ทราบ นิวรณ์ข้อที่หนึ่งก็คือกามฉันทะ ที่มีความรู้สึกพอใจในกามารมณ์ เช่นรูปสวยเสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เป็นนั้นว่าในข้อที่สอง ก็ได้เกิดความจองล้างจองผลาญความโกรธความพยาบาท ข้อที่สามความง่วง ที่ที่สี่มีอารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป ข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัท และพโยคาวจรทั้งหมด ในขณะที่ท่านจะเจริญสมาธิต่อไป จงตั้งใจว่าในช่วงที่ทำสมาธินี้ เราจะไม่ยอมเป็นทาสของนิวรณ์ทั้งห้าประการ แม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้าครอบคลุมใจ แต่ทั้งๆที่เราคิดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่จิตเป็นคบหาสมาคมนิวรณ์มาหลายอสงไขยกัป มันก็ต้องเผลอก็ไปหานิวรณ์จนได้ ถ้าจิตเผลอก็ไปหานิวรณ์ก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ ให้ตั้งใจเฉพาะการคำนึงถึงและภาวนาอย่างเดียว การเผลอพลั้งเป็นของธรรมดาบรรดาท่านพุทธบริษัท คือต้องมีเผลอถ้าเผลอก็เริ่มต้นใหม่เผลอก็เริ่มต้นใหม่ทำแบบนี้ ไม่ช้าอาการจะชินจิตจะทรงสมาธิ ต่อไปก็ขอพูดถึงวิธีปฏิบัติ เพราะว่าการอธิบายนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นหลักวิชาเป็นแนวปฏิบัติ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นทั้งหมด ให้ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรณ์มีความรักเป็นต้น ในช่วงนี้เรายังงดความรักงดความโกรธงดความหลับงดความฟุ้งซ่านงดความสงสัย ตั้งใจเอาชนะ แล้วก็ขอชนะชั่วคราว ในเมื่อเรายังตัดนิวรณ์ไม่ได้ระงับชั่วคราวเลิกแล้วก็ ไปยุ่งกับนิวรณ์ต่อไปไปยุ่งความรักก็ได้ความไม่พอใจก็ได้ความฟุ้งซ่านก็ได้ความหลับก็ได้ ความสงสัยก็ได้ตามชอบใจเป็นกฎธรรมดาของใจ เริ่มต้นอันดับแรก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท รู้ลมหายใจเข้าออกก่อน ถ้าถึงถามถึงอาการของการนั่ง หากว่าท่านอยู่คนเดียว ให้นั่งหรือนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ นั่งทั้งท่าไหนก็ตามใจชอบเท่าที่มันสบายจะนั่งกับพื้นไม่ได้ จะนั่งเก้าอี้สบายก็นั่งได้เอนกายก็ได้นั่งตรงก็ได้ ก็รวมความว่าการนั่งการยืนการเดินการนอนไม่จำกัดในเมื่ออยู่ตามลำพัง แต่ว่าถ้าอยู่ในหมู่คณะก็มีความจำเป็นต้องปฏิบัติตามระเบียบเพื่อความเรียบร้อย ในเมื่อท่านทรงกำลังใจของท่านดีพอสมควร ตามระเบียบคิดว่านั่งอย่างนี้สบายใจละและนอนอย่างนี้สบายใจละเป็นต้น เมื่อจิตเริ่มสบายอันดับแรกขอบรรดาท่านพุทธบริษัท เอาจิตเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าออกก่อน อันดับแรกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก แต่เวลาให้ใจปล่อยลมให้ใจตามสบายอย่าบังคับ ร่างกายอย่าบังจะให้ใจแรงจะให้ใจเบาเป็นเรื่องของร่างกาย ทำแบบสบายๆอย่าให้เครียด ขอย้อนใหม่ หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออก เอาแค่นี้ก่อนทำจิตให้เป็นสุข ถ้าจะภาวนาด้วยก็ให้ภาวนาตามชอบใจ คาถาภาวนานี่ไม่บังคับท่านจะภาวนาว่าพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้สุคโตก็ได้อิติสุคโตก็ได้ นะมะพะทะก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบ เพราะกรรมฐานในพุทธศาสนามีทั้ง40แบบเฉพาะแบบใหญ่ แบบย่อยมีนับเป็นพันแบบเรื่องภาวนาไม่จำกัด แต่ว่าขอแนะนำคำภาวนาว่าพุทโธไว้ก่อน เพื่อความสะดวกกับผู้ปฏิบัติใหม่ คำภาวนาว่าพุทโธสองคำเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุท เวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธ เอาตามนี้นะ ให้ใจเข้านึกตามว่าพุท ให้ใจออกนึกตามว่าโธ แต่ก็จงอย่าบังคับร่างกายลมหายใจจะยาวจะแรงจะเบาจะสั้นไปเป็นเรื่องของลมหายใจ ในเมื่อให้ใจภาวนาว่าพุทโธพร้อมลมหายใจเข้าออกพอสบายสบายพอจิตเป็นสุข คือเวลาทำฌานไม่ต้องลึกนักไม่ต้องมุ่งเอาฌานหนัก เพราะว่าถ้ามุ่งเอาฌานหนักแล้ว ก็จะเกิดความหนักใจหมดยุ่งกับฌานอย่างเดียว ความจริงไม่ต้องสนใจมากเอาแค่จิตเป็นสุขปล่อยใจสบายก่อน เพราะกรรมฐานนี่มีสองแบบอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิด การรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกกับภาวนาตามเป็นอารมณ์ทรงตัว อีกอย่างหนึ่งการตัดกิเลสเป็นลมอารมณ์คิด อารมณ์ทรงตัวทำให้จิตมีกำลัง ฟังไปก่อนให้ใจเข้านึกว่าพุทธ ให้ใจออกนึกว่าโธ พอเริ่มจิตเป็นสุขถ้าจิตยังไม่เป็นสุขก็ยังไม่ต้องเลิก รู้ลมเข้ารู้ลมออกเรื่อยไป ถ้าเริ่มจิตเป็นสุขพอสบายตามสมควร อย่าลืมนะถ้าติดจิตยังไม่เป็นสุขไม่ต้องเลิก คือถ้าจิตอยากจะคิดก็คิดตามต่อไปนี้ ถ้าจิตเป็นสุขดี มีลมทรงตัวมีความสบายไม่ต้องรีบนัก อย่ารีบ ขณะหนึ่งที่ทำจะทำได้เท่าไรพอใจเท่านั้นจิตจะได้เป็นสุข พอจิตเริ่มเป็นสุขเราก็มาหาทางตัดอบายภูมิกัน เพื่อการเจริญกรรมฐานเราต้องการอย่างเดียวอันดับแรกต้องการจริงต้องการนิพพาน แต่ก่อนจะไปนิพพานอันดับแรกหาทางตัดอบายภูมิก่อน ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วจะไม่มีโอกาสให้ผลกับเรา ให้ทำวิธีตามนี้นะ พอให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนาตามจิตเป็นสุขให้จิตเป็นสุขซะก่อน พอจิตเป็นสุขเริ่มอารมณ์สบายก็นั่งคิดถึงความเป็นจริง คิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ มีใครบ้างไหมที่จะเป็นคนไม่ตาย เมื่อใครคนดูแล้วก็จะทราบว่าคนที่ไม่ตายนั้นไม่มี ท่านผู้มีพระคุณใหญ่กับเราท่านก็ตายไปแล้วเยอะ ท่านที่มีอำนาจวาสนาใหญ่ท่านก็ตายไปแล้วนับไม่ถ้วน แล้วก็เราล่ะเราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แต่ถ้าก่อนจะตาย เราก็ต้องคิดว่าการตายแล้วมีอบายภูมิเป็นที่ไป บาปเป็นปัจจัยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ความดีน้อยเป็นปัจจัยเกิดเป็นคน ความดีดีขึ้นไปนิดหนึ่งเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาและพรหม ถ้าความดีสูงสุดก็เป็นเหตุให้เกิดนิพพานปัจจัยกับเราเหตุ รวมความว่าในเมื่อเราเกิดเป็นคนแล้วเราจะไม่ยอม ย้อนลงนรก วิธีไม่ยอมรับผลที่บาปให้ผลมาแล้วที่บาปที่เราทำแล้ว ขึ้นชื่อว่าผลข้างหน้าจะเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเราจะไม่ยอมให้มีสำหรับเรา วิธีทำ ก็คือขั้นต้นนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตายเสียก่อน ร่างกายของเราในเมื่อท่านผู้มีทรงคุณมีอำนาจวาสนาบารมี ไม่ได้คนที่มีความดีสูงสุด กว่าเทวดาและพรหมก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็นิพพาน พระอัครสาพระอรหันตสาวกทั้งหลายก็นิพพานหมด ที่แล้วมาแล้วนะ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็นิพพานพระเจ้าจักรพรรดิก็สวรรคตพระราชาก็สวรรคตนับไม่ถ้วน ก็รวมความว่าเราก็ต้องตายเหมือนกัน ถ้าตายคราวนี้ถ้าความชั่วเข้าสิงจิตเราก็จะไปสู่อบายภูมิ เราไม่ยอมแน่ วิธีไม่ยอมเลยทำยังไงนึกถึงความตายก่อน รวมความตื่นลืมตามานิดหนึ่งก็คิดไปเสมอ ว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้ คิดไว้ตามนี้ ความจริงเป็นอย่างนั้นเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมาย เมื่อคิดถึงความตายแล้วจงอย่าทำใจเศร้าหมอง คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการเกิดเกิดแล้วก็ต้องตาย ต่อไปเมื่อเราจะต้องตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิเราจะทำยังไง อันดับแรกเราก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ พระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี ก่อนจะยอมรับนับถือนะต้องใช้ปัญญา พิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็ดี หรือว่าพระอริยสงฆ์ก็ตาม ท่านดีคนที่เราจะเคารพไหม ความดีของท่านอยู่ตรงไหน ถ้าเราถามกันมันก็จะตอบกันยาก ก็ต้องไปดูความดีขั้นต้น ที่ป้องกันไม่คนลงนรกแต่ความจริงการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีทั้งหมด แม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งจิตเราคิดถึงอยู่ที่ภาวนาว่าพุทโธนึกถึงพระพุทธเจ้า อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกฏ ตามที่องค์ทรงตรัสในเรื่องมัตตกุณฑลีเทพบุตร ตอนนี้เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ นึกตามเขาว่าก็เหมือนนกแก้วนกขุนทองก็ยังดีกว่า ยังมีสงฆ์ไปสวรรค์ได้ ตอนนี้เราจะเพื่อความมั่นใจของเรา ว่าเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ และไม่เคลือบแคลงสงสัยในความดีทำยังไง ก็ต้องดูศีลธรรมที่พระองค์ทรงตรัสและต้องทำให้ได้ด้วย ตอนนี้ขอย้ำว่าจิตใจให้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ อนุสติเนี่ยตามนึกถึงไม่ต้องภาวนาก็ได้ตอนนี้พักภาวนา พักภาวนาแต่ลมหายใจเข้าออกรู้อยู่นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ พระพุทธเจ้าถ้านึกไม่ออกนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบก็ได้วัดไหนก็ได้ตามใจชอบ หรือพระพุทธรูปที่บ้านเขาปั้นไว้กลางแจ้งอยู่ตามร้านค้าก็ได้ ชอบองค์ไหนใจจับองค์นั้นพอใช้ได้ สำหรับพระสงฆ์ชอบองค์ไหนใจนึกถึงองค์นั้นก็พอ แต่เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์ ถ้าจิตไปจับนึกถึงพระสงฆ์ก็ไม่ต้องนึกถึงพุทธรูป จับอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวใช้ได้ ต่อมาก็ดูพระธรรมและพระศีลและธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าทรงตรัส รวมทั้งศีลและธรรมร่วมกันก็คือศีลห้ากับกรรมบถ10อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต้องปฏิบัติให้ได้ ทั้งศีลห้าและกรรมบถ10ควบกันต้องทำให้ได้ ถ้าว่าท่านทำไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบายภูมิ การเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสมควร ศีลห้ากรรมบถ10จะขอพูดร่วมกัน หนึ่งทางกาย เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ แล้วก็สองร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อแย่งเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นำร่างกายไปลักขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่น และก็สี่ จะไม่ร่างกายไปดื่มสุราและเมรัย อันนี้ไม่ขออธิบายถ้าอยากจะทราบอานิสงส์ ไปดูหนังสือแนะเจริญกรรมฐานแบบง่ายเขามีไว้แล้วราคาไม่แพง ไม่ได้โฆษณาขายหนังสือ แต่ราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เปลืองสตังค์อานิสงส์เขาบอกไว้แล้ว ถ้าทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปด สองจะไม่พูดคำหยาบ สามจะไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกัน และสี่จะไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ แล้วก็ทางด้านจิตใจหนึ่ง ไม่อยากลักอยากขโมยทรัพย์สินของบุคคลใด สำหรับทางกายลงมือลัก ไม่ลงมือลักหรือลงมือไม่ลัก แล้วต่อมาทางจิตใจเนี่ยไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม จะพอใจเฉพาะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบธรรมเท่านั้น นี่ทำเป็นธรรมะนะ สอง จะไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญใครข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขังโกรธแล้วก็แล้วกันไปไม่จองล้างจองผลาญ ทางใจ แล้วก็สี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนคือไม่ฝืนคำสอนของพระพุทธเจ้า รวมความว่ากรรมบททั้ง10รายการร่วมกับศีลนี่เป็น11ข้อด้วยกัน ต้องรักษาให้ได้ ขอย้ำอีกทีหนึ่งวันหนึ่ง จะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของใคร และก็สาม แล้วก็สาม จะไม่พูดมุสาวาท ขอโทษนะ มันจะผิดมั้ง สามจะไม่พูดมุสาวาทขอโทษผิดไปแล้ว แล้วก็สาม จะไม่ยื้อแย่ง คนรักของบุคคลอื่น แล้วก็สี่จะไม่ดื่มสุราและเมรัย แล้วก็ห้าจะไม่พูดปด หกจะไม่พูดคำหยาบ เจ็ดจะไม่พูดส่อเสียดยุเขาแตกกัน แปดจะไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์เหลวไหล เก้าจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร แล้วก็10ไม่จองล้างจองผลาญใครโกรธจึงโกรธถ้าโกรธแล้วก็เลิกกัน11มีความเห็นถูกตามความที่พระเจ้าทรงสอนเชื่อพระพุทธเจ้า ที่เป็น11เพราะเพิ่มสุราเข้ามา ที่เพิ่มเข้ามาเพราะว่ามีอดีตท่านพระว่าท่านหนึ่ง ท่านถามว่ากำหนด10ของท่านไม่เห็นมีสุราแสดงกินเหล้าได้หรือ ก็แปลกใจไม่เป็นไร เพื่อกันความสงสัยตามนั้นจึงเพิ่มสุราเข้ามา รวมความว่านักปฏิบัติกรรมฐานต้องปฏิบัติให้แน่วแน่หนึ่ง อันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออก คือให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ขณะที่จะหายใจเข้าหายใจออกอยู่รู้พอจิตเริ่มสบายก็คิดถึงนิวรณ์5ประการ ว่าในขณะที่เราเจริญกรรมฐานจะไม่ยอมนิวรณ์5ประการคือกิเลสหยาบทั้ง5อย่างให้เข้ามาครอบงำจิต เพราะนิวรณ์5อย่างนี้เป็นตัวตัดความดีของเราคือจะทำให้เราเป็นคนไร้ปัญญา ได้กันหนึ่ง กามฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ในช่วงนี้จะไม่มีกับเราชั่วคราว สองความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญจะไม่มีกับเราชั่วคราว สามความง่วงในขณะที่เจริญภาวนาจะไม่มีกับเรา สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกรีตนอกรอยจะไม่มีกับเรา ห้าการสงสัยในผลการปฏิบัติจะไม่มีกับเรา ต้องตั้งจิตให้ตรงตามนี้ มันก็จะแพ้กันบ้างเป็นของธรรมดาเผลอบ้างนิวรณ์เขาครอบงำบ้าง ถ้านิวรณ์เขาครอบงำจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปพอรู้ตัวก็เริ่มสตาร์ทตั้งต้นใหม่ มันเป็นของธรรมดาที่คนกำลังฝึกต้องพลาด และต่อมาก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก การตั้งใจรู้ลมเข้าลมออกนี่เป็นการกำจัดนิวรณ์ชั่วคราว ทำให้จิตสงบ หลังจากนั้นถ้าต้องการคำภาวนาก็ภาวนาควบด้วย คำภาวนาที่จะแนะนำก็คือพุทโธ อย่างอื่นก็ได้ไม่จำกัดท่านผู้ใดภาวนาอย่างอื่นคล่องมาแล้วก็แล้วกันไป ไม่ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เคยใช้คำภาวนาว่าพุทโธเพราะง่ายและก็สั้น ให้ใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ พอจิตเป็นสุข ก็หาทางป้องกันอบายภูมิต่อไปข้างหน้านึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายเมื่อไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราพร้อมยอมตายแต่จะยอมตายอยู่กับบุญไม่ใช่ยอมตายอยู่กับบาป บุญก็คือหนึ่ง ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ยอมรับนับถือพระธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ถ้าเราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ยึดพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งที่ใดที่หนึ่งก็ได้ เท่าที่เราชอบจับภาพไว้เวลาภาวนา หรือว่าต้องการพระสงฆ์ชอบใจพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็นึกถึงพระสงฆ์องค์นั้นก็ได้ เวลานึกถึงพระพุทธรูปก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์จิตจะฟุ้งซ่าน ถ้ามันนึกเข้า นึกถึงพระสงฆ์ก็ไม่ต้องนึกถึงพระพุทธรูป เพราะถ้าใหม่ๆไปนึกทั้งสองอย่างจิตจะฟุ้งซ่าน แต่ว่าถ้าบังเอิญจิตนึกถึงพร้อมกันได้จิตไม่ฟุ้งซ่านก็ทำได้เหมือนกันดีเหมือนกัน หลังจากนั้นก็ยกกำแพงกั้นอบายภูมิ คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่พูดผิดในกาม สี่ไม่ดื่มสุราและเมรัย และก็ห้าไม่พูดปด หกไม่พูดคำหยาบ เจ็ดไม่พูดวาจาส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหลขอโทษ ไม่พูดวาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมเขาแตกร้าวกัน แล้วก็แปดไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์เพ้อเจ้อเหลวไหล เก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร และก็10ไม่จองล้างจองผลาญใครยังมีความโกรธแต่ความโกรธไม่รุนแรงนัก และไม่จองเวรจองผลาญใคร แล้วก็11มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนยอมรับนับถือของท่านด้วยความเต็มใจ หลังจากนั้นก็ควบคุมกำลังใจคิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกก็ดี ในเทวโลกก็ดีในพรหมโลกก็ดีไม่มีความสุข ความสุขที่จะมีจริงๆก็คือนิพพาน เราต้องการพระนิพพาน นี่เหลือเวลาจะพูดอีก2 นาทีก็ขอเรียงลำดับอนุสติ <coughs> ที่พูดมาทั้งหมดท่านเรียกว่าอนุสติคือตามนึกถึง <coughs> อนุสติจริงๆไม่ได้ทรงสมาธิแนบแน่น ทำจิตคิดถึงใช้ได้อนุสติขั้นแรก ก็คืออานาปานุสติรู้ลมหายใจเข้าออก ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ ตอนนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ ตอนนึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขานุสติ ตอนนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติ ตอนนึกถึงกรรมบท10เป็นศีลานุสติ แล้วก็ตอนนึกถึงนิพพาน เป็นอุปสมานุสติ รวมความว่าอนุสตินี่บรรดาท่านพุทธบริษัท การปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิ การเจริญสมาธิของบรรดาท่านพุทธบริษัทจะนั่งแบบไหนจะนอนแบบไหนยืนแบบไหนเดินแบบไหนก็ได้ <coughs> ในบริการหนึ่งสมาธิเอาแค่พอจิตเป็นสุข รู้ลมหายใจเข้าออกก็รู้คำภาวนาพอจิตเป็นสุข ในเมื่อจิตเป็นสุขแล้ว เริ่มสบายก็หวนกลับไปจับมรณานุสติกรรมฐานนึกถึงความตาย แล้วก็นึกถึงพระพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ตอนนั้นไปก็ไปนั่งไล่เบี้ยกับบท10ว่าสิกขาบท10ประการนี้11นะ รวมกสิณด้วยเป็น11แต่ปฏิบัติจริงๆมี10 ทั้ง10รายการนี้ระบบพร่องข้อไหนบ้าง ข้อไหนที่ทำไม่ได้ข้อนั้นต้องทำให้ได้ วันนี้ทำไม่ได้ครบพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้ครบ ถ้าวันพรุ่งนี้ยังทำไม่ได้ครบวันมะรืนต้องทำให้ได้ครบก็ลงความว่าจะต้องพยายามทำให้ครบให้ได้อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย และประโยคาวจรวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไรก็ไม่รู้วันที่11หรือ12จำไม่ได้มิถุนายน 2531 ตรงกับวันแรม13ค่ำเดือน7เอางี้ก็แล้วกันนะ เป็นวันแนะนำซึ่งกันและกัน แต่คำแนะนำนี้อาจจะอยู่นานแสนนานตอนนี้ไปก็หมดเวลาและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ